มันสำปะหลังขาด สิบ ล้านตัน เอลนีโญ่ ทุบซ้ำวิกฤต ชอร์ตซัพพลาย ส่งออกมันสำปะหลังปี หกหก วิกฤตชอร์ตซัพพลาย มันสำปะหลัง สิบ ล้านตัน เอลนีโญ่ถล่มซ้ำ ใบด่างน้ำท่วม ปี หกห้า เอกชน สี่ สมาคม เบรกรับออเดอร์ กลัวไม่มีของส่ง ชาวไร่อ่วมต้นทุนแพง ค่าท่อนพันธุ์ขึ้น ห้า เท่า หันหนีไปปลูกข้าวโพดแทน ล่าสุดจังหวัดนครราชสีมา สองแสนไร่แปลงเป็นไร่ นายธีระ เอื้ออภิธร นายกสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลัง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเปิดเผยประชาชาติธุรกิจว่า ภาพรวมส่งออกมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะปรับตัวลดลง โดยเฉพาะตลาดจีน ซึ่งเป็นตลาดหลัก คาดว่าจะส่งออกมันเส้นได้ สามถึงสี่ ล้านตันจากปีที่ผ่านมาที่ส่งออกได้ หก ล้านตัน เป็นผลจากปริมาณและผลผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการ เพราะผลผลิตปีที่ผ่านมาได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม หัวมันเน่า มีโรคใบด่างประกอบกับเจอปัญหาเอลนีโญในปีนี้ ทำให้ปริมาณผลผลิตตกต่ำกว่าคาดการณ์ สิบ ล้านตัน จาก สามสิบสี่ ล้านตัน อาจเหลือเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ล้านตัน ผู้ส่งออกไม่กล้ารับออเดอร์ กลัวว่าไม่มีสินค้าจะส่งให้ลูกค้า และสิ่งที่กังวลอีกเรื่องคือ อัตราแลกเปลี่ยนที่ผันผวนและปรับแข็งค่าขึ้น จากก่อนหน้า สามสิบหก บาท เป็น สามสิบห้า บาทต่อเหรียญสหรัฐ ทำให้ขายได้ยาก นอกจากนี้ยังมีปัจจัยทางเศรษฐกิจ ผู้นำเข้าอยู่ในสภาวะถดถอยด้วย นายธีระกล่าวว่า ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ สี่สมาคมมันสำปะหลังได้แก่ สมาคมการค้ามันสำปะหลังไทย สมาคมแป้งมันสำปะหลังไทย สมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทย และสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลัง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะสรุปผลการติดตามสถานการณ์มันสำปะหลังทั้งหมด โดยจากข้อมูลเบื้องต้นพบว่าผลผลิตมันสำปะหลังในปีนี้อาจจะลดลง คาดว่าผลผลิตทั้งปีไม่เกิน ยี่สิบสี่ ล้านตัน โดยปีที่ผ่านมาเคยประเมินไว้ที่ สามสิบสี่ ล้านตัน ปัจจัยสำคัญมาจากได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง ประกอบกับปัญหาดังกล่าวยังส่งผลกระทบทำให้การแพร่ระบาดของโรคและแมลง เช่นโรคใบด่าง ศัตรูที่มาจากธรรมชาติ สร้างความเสียหายกับมันสำปะหลังมากขึ้น เพราะภาวะแล้งจะทำให้โรคแพร่กระจายไปได้รวดเร็ว และผลผลิตได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมในปีที่ผ่านมาด้วย โดยปกติผลผลิตมันสำปะหลังจะเริ่มทยอยออกตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนและธันวาคม เฉลี่ยเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ และออกมากที่สุดในเดือนมกราคมถึงมีนาคม เฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจะเริ่มปลูกตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไป ซึ่งเป็นการเพาะปลูกในสภาวะปกติ แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นฝนตกบ่อย ทำให้เกษตรกรมีมีการปลูกมันสำปะหลังหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผลผลิตทยอยออกมามาก แต่ปีนี้มีภัยแล้ง ทำให้กังวลว่ามันสำปะหลังที่ปลูกจะเจอปัญหา และเกษตรกรยังประสบปัญหาขาดแคลนท่อนพันธุ์สะอาด เพราะท่อนมันสำปะหลังที่เตรียมปลูกยังได้รับความเสียหาย อีกทั้งราคาท่อนพันธุ์ปัจจุบันปรับตัวสูงขึ้นเป็น ห้า บาทต่อท่อน จากอดีตอยู่ที่ หนึ่ง บาทต่อท่อน ด้วยเหตุนี้เกษตรกรจึงหันไปปลูกข้าวโพดแทน เห็นได้จากตอนนี้ในพื้นที่นครราชสีมาซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังรายใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน ปีนี้ลดลงจากปัจจุบัน หนึ่งจุดสี่ ล้านไร่เหลือแค่ หนึ่งจุดสอง ล้านไร่ หายไปประมาณ สองแสน ไร่ เพื่อไปปลูกข้าวโพดทดแทน และหากดูพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังทั่วประเทศ ปริมาณลดลงไม่มาก แต่ปัญหาโรคระบาดปัจจุบันกระจายไปทั่วประเทศแล้ว อย่างไรก็ตามจากปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบ ทำให้เกษตรกรมีการขุดมันอ่อนขึ้นมาขายมากขึ้น ซึ่งปกติปลูกต้องใช้เวลา แปดถึงสิบ เดือน ที่จะต้องขุดมันสำปะหลังออกมาขาย แต่ตอนนี้ปลูกแค่ หก เดือนก็ขุดมาขายแล้ว เนื่องจากหัวมันสดดี เฉลี่ยปัจจุบันทรงตัว สามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สามจุดสองศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนมันเส้นราคาเฉลี่ยที่ แปดจุดห้า บาทต่อกิโลกรัม ขณะที่ส่งออกราคาตลาดตอนนี้เฉลี่ยที่ สองร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญสหรัฐต่อตัน เพราะความต้องการสินค้าในตลาดต่างประเทศยังมีสูง โดยเฉพาะตลาดแอลกอฮอล์ อาหารสัตว์ ทำให้เกษตรกรขุดมาขายมากขึ้น และเชื้อแป้งยังไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มที่เท่าไหร่ เชื้อแป้งหายไป สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ และยังทำให้ผลผลิตต่อไร่ลดลงจาก สามจุดห้า ตันต่อไร่ เหลือเพียง สอง ตันต่อไร่ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบเจอในตอนนี้ นายธีระกล่าวว่าต้องการให้รัฐบาลเข้ามาสนับสนุนในอุตสาหกรรมมันสำปะหลัง โดยส่งเสริมท่อนพันธุ์สะอาดให้กับเกษตรกร พร้อมทั้งดูแลเรื่องน้ำและแก้ปัญหาเรื่องโรค พร้อมช่วยเหลือและลดต้นทุนให้กับเกษตรกร ส่วนตลาดยังมองว่าไปได้ ผู้ส่งออกเองก็ยังขยายส่งออกไปยังกลุ่มอาหารสัตว์เพิ่มเติม ซึ่งส่วนใหญ่ตลาดส่งออกยังอยู่ในตลาดจีน ผู้สื่อข่าวของประชาชาติธุรกิจรายงานว่า สถานการณ์ส่งออกมันสำปะหลังครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมูลค่า หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ด ล้านบาท ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยปรับลดลงทุกตลาด เช่น ตลาดจีน ซึ่งเป็นตลาดส่งออกหลัก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่า สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามทราฟฟิก เป็นผลจากสถานการณ์ผลผลิตได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมปีก่อน ขอบคุณที่มาของข่าวจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์ ประชาชาติ